สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มาจากอำเภอโนนสุวรรณครับ
ไปนอนกันเด้อพ่อเอกปะเนี่ย
ครับมื้อนี้ก็ทีมพ่อฮักแม่ฮักก็มาหลายครับ ถือว่าเป็นงานไกลๆบ้านส่ำงานบ้านหนองคูครับ ยังมาบ่ทันครบครับ มาเรื่อยๆ แล้วก็ทีมหมอลำก็จักหน่อยน่าจะตามมาครับ อยู่ใกล้ๆครับมื้อแลงบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ ติดกับบ้านหนองคูเลยครับ
เอาแบบนั้นล่ะแต่ว่าเฮ็ดเป็นสีอื่น
อ้าวพ่อชีตะ สิไปรีสอร์ทแล้วบ่
รีสอร์ทตัว
รีสอร์ทกงม่วงบ่
ได้นั่นล่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ว่าอันสีน้ำเงินก็เอาสีบันก็เฮ็ดมาเพิ่มสีดำขาว
อันนี้ก็แก้วแม่นบ่
แก้ว
เมามอยหมูหมาหมา
ใส่มีตัวอย่างบ่มาให้เบิ่งหน่อย
แก้วตั้งแพ็กส่งรอรับ
มาไล่มาไล่เฮ็ด
แก้วมาใหม่ครับ เป็น
คนบายจังเฮ็ด
รัตนาพรแบรนด์สินค้ามาใหม่
นี่
นี่ครับมีรูปพร้อม
มีสองขนาด
เสื้อก็ยังคือเก่าเนาะ
เสื้อคือเก่า
สั่งไหนคือเก่าครับ โอ้มีสองขนาดเหรอ
เดี๋ยวจะเปิดให้สั่งอีกรอบหนึ่งตัวนี้คนสั่งหมดแล้ว
เอาพอที่ตาเปิดไฟรถเฮ็ดหยัง
มื้อนี้ก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ
มีสองขนาด
มื้อแลงก็ช่วงบ่ายๆบอสโจกับสิมาครับ แต่ก็ทีมหมอลำหลายๆคนครับสิมาเล่นอยู่นี่แหละพี่น้องอยากเห็นบอสโจก็อยากมาเที่ยวหาก็แวะมาได้ครับ อยู่บ้านเบิดมือมื้อนี้มื้อแลงชมฟรี
บ้านจาน
ผู้ใดนอนอยู่ในรถ
เอาคือบ่มานอนพี่
เอิ้นแล้วออกมา
แล้วนอนแล้วก็อยากปลุกครับ
นี่มานอนนี่เย็นดีนอนดาดฟ้าก็ได้
บ่ออกแน่น่ะเบิ่งไว้หน่อยไปปลุกแล้วเอง
นอนดาดฟ้าเย็นดีเด้
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกระจกลงบ่ครับ
นั่นตีละมันแดดเนี่ยค่ะ
ดาดฟ้ามีพัดลมมีหยังเด้
พ่อตุ๊ตา
นอนในรถเดี๋ยวแดดก็ออกเลย
ว้าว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 แล้วก็เปิดกระจกหายใจออก
ชมฟรีครับคำนี้
โอ้ออกมาข้างนอกพี่
ไปนอนข้างบนไปนอนข้างบนเลย จะมานอนในรถได้ยังไง
เปิดกระจกไว้นำบ่ล่ะครับ
ไปขึ้นไปนอนทั้งเครื่องขุดดาดฟ้าใจเย็นๆไป
นอนดาดฟ้าก็ได้
บ่เล่นแล้วแดดมันออกแล้วนะมึงเจ้าสิหายใจบ่ออกมาไปนอนทั้งเครื่อง
มีพัดลมเลยดาดฟ้า
พัดลมกับมีทั้งดาดฟ้าแล้วเร็ว
เงียบสงบดีเลย
มามา
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
เขาเห็นแล้ว
หลังจากเดินทางจากอำเภอโนนสุวรรณมาสองร้อยกว่าโลครับสองร้อยห้าสิบโล
ทองขาว ทองขาวทองขาว
เอ้าเป็นหยังอีก ไปทางบ่แม่นล่ะ
อาการสัตว์คุ้มกันหิวเขา เป้าพาเราไปจอเลือด เราก็ไม่ไปจอคลินิกก่อนวะ
เข่า หิวเข่าเด้อหิวเข่า
เขาอยากกินส้มก็เก็บเอาเด้อนี่บักม่วง สดจากต้น
ไปไปนอนทั้งเครื่องฝุ่นเย็นเย็น
พูนทั้งเทิงเย็นดีเลยมีพัดลมพร้อมเลย หรือมักบรรยากาศแบบธรรมชาติไปหม้องรีสอร์ทก็ได้
โอ้ยรีสอร์ทนะอย่าไปนอนแล้วมันร้อน
บ่ฮ้อนเด้อห่มไม้ รีสอร์ทใหม่
รถไฟผ่านเนี่ย
ไปพอชิตะไปรีสอร์ท เดี๋ยวให้นางน้ำเนี่ย เดี๋ยวไปรีสอร์ทครับ ไปเลย
อายุมันร้อนแล้ว
ช่วงนี้ก็ เป็นหน้าร้อนเลย ครับเบิดหน้าหนาว
ช่วงนี้ก็ เป็นวลีภาษาไทยที่ใช้เริ่มต้นประโยคสนท
เอา <laughs> คือมีเสียงอันนี้
สอนความเจ้า
บอก สุดยอดครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ไปเล่นรีสอร์ทป่ะ ปุ้งม่วง
มันไปร้อนเดี๋ยว กกม่วง
บ้านตั้งซื้อเลย รีสอร์ท
ฮัลโหล สบายดีปะ โอ้
นี่เด้
บักบุญหลาย
บุญหลายสิได้ขี่บุญหลายเหรียญบ่ก่อนบ่ก่อนนอน
มันก็สิว่ามาอีกแล้วซุมนี้มันสิว่า
ไม่เห็นหน้าพ่อชิตามันว่าโอ้ย ไปไปก่อนลำ ทีมงานขี่กระตือเป้ตอนนี้มานะ
อืม
สุดยอดเลยครับบรรยากาศเนี่ยแหละรถไถ มือแรงสิบ่ได้ขี่เล่นรถไถก่อนบ่
ขี่ไปงานเลยเหรอ
ขี่ไปงานกันได้จ้ะเปลี่ยนล้อยางใส่ ใกล้ๆครับ ติดบ้านน้องคู่เลย ชมฟรี
เรื่องไปนี่
เมื่อวานท่อน้ำหมองหามันรูดติพ่อ ท่อหมองทางรูด
ปกติน้ำเต็มมือหนาว
ต่อใหม่เหรอ ไปซื้ออันนั้นมาต่อใหม่มันแห้งเลยปั๊ม เศร้ารูดแล้วบ่ อยู่แล้วล่ะ รูดลงบ่ายๆมายางมาเบิ่งพอดีมันหลุด พอชิตานอนหมองนี้ก็ได้เด้นี่เย็นดีเด้ หรือนอนทางเฮือนบ่ ระบบน้ำเรียบร้อยแล้ว ไหลแห้งครับ ห้องน้ำก็ใช้ได้แล้วเด้ ห้องน้ำเรียบร้อยครับ ใส่ได้เลย เดี๋ยวลองก่อน โอ้ยางแห้งเลยครับ ไฟน้ำ พร้อม เหลือ เก็บงานครับ
อุ้งอิงว่างไหนก่อน
เก็บงานแล้วก็ เก็บงานเก็บสีแล้วก็เฮ็ดข้างนอก
อุ้งอิงว่างไหนก่อน
ตกแต่งข้างนอก
หัวใจสามห้อง
เอาพัดลมมานำบ่
หัวใจสามห้องอายุหกสิบ สามหกศูนย์
เอาพัดลมมานำบ่
หกศูนย์เป็นเก้าศูนย์
บ่ได้กวาดเลยพ่อจิตา เอามีสาด
ไม่กลัวมันอยู่ทางไหนมันลืม
ไม่กวาดอยู่ใส่
โอ้อยู่ข้างล่าง เอาไปทางล่าง
ปิดปิดปิดกระจกเขาเนี่ยผู้ใดเปิดไว้
ปิดไปแล้ว
นี่ดิ
เปิดไว้แล้ว
เปิดอารมณ์บ่
เออ เปิดเข้าไปข้างล่างอยู่
ติดผ้าม่านเขาเลย ติดแอร์ได้เลยเด้นี่
ผ่ามันกลาง
บ่เน็ตเสร็จทำความสะอาดครับใกล้สิเสร็จแล้ว
นี่ยังกู
ผมทอ เหลือประตูทางเขา เสร็จแล้วครับ มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ บ้านจาน
อย่าลืมอย่าพลาดครับ หกศูนย์เก้าศูนย์ครับ
บ้านจานตำบลจาน ติดกับบ้านน้องคู่ครับ
อิ่มอยู่ไหม
ชมฟรี สอดแจ้ง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ